สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เอสก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ท่านผู้ชมคะก็มาถ่ายภาพบรรยากาศการก่อสร้างหลังคาให้กับรูปเหมือนหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชมคะก็มีบางท่านก็ได้ร่วมสมทบทุนสร้างหลังคาให้กับปู่นะคะเอสก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ก็วันนี้จะมาตามตัวเลขสูตรคำนวณของลุงหมายนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขสูตรของลุงหมายก็เข้า สี่ห้า เต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสูตรคำนวณของลุงหมายพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ <laughs> จ้ะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับลุงหมายนะคะ ตามแอดไปเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ลุงหมายก็มาขายลอตเตอรี่เหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ วันนี้แอดก็จะตามต่อให้นะคะ เพราะว่าสูตรของลุงหมายก็แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับลุงหมายด้วยกันนะคะ วันนี้แอดก็สั่งลอตเตอรี่ลุงหมายไว้สามใบเหมือนกันนะคะ
แปดห้า มันก็แปดห้า
ค่ะสวัสดีค่ะลุงหมาย
มันก็ห้าแปดห้าแปดห้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงหมายสวัสดี
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะลุงหมายโชคดีบ้างไหมคะ
ครับสวัสดีครับ <laughs> โชคดีเลย ไม่โชคดีเลย
เอา ไม่ได้ซื้อตามสูตรบอลุง
ไม่ซื้อนะ ทดออก ทดออกเลขสี่
อ๋อทดออก
อุตส่าห์จับบอกว่าตัวนี้กันให้
อ๋อจ้ะก็
ชอบ
กันไว้ให้อย่างดีเลย
กันไว้ให้
อ๋อโอ้เพราะว่าตัวที่เราชอบไม่ออกเนาะจะจะมาออกตัวตัวกันเนาะ
เออตัวที่เราชอบไม่เอา มันเลือกซื้อไง
ค่ะ เลือกซื้อก็เลยไม่โชคดีเนาะ
ครับ ไม่โชคดีมันออกตัวสำรอง
ทีหลังไม่ต้องเลือกเลยลุงเอาให้หมด
อ๋อแอดแอดก็ไม่โชคดีค่ะ ก็คัดออกเหมือนกันค่ะ
ครับ
<laughs> จ้ะ
แต่โชคดีอยู่จ้ะ
ก็วันนี้ได้สูตรมาแล้วเนาะลุงเนาะ
ครับ ได้สูตรมาแล้ว มานั่งรอตั้งแต่เช้า
อ๋อ โอ้มัวมัวแต่ไปหยดน้ำกรดค่ะลุง <laughs> ไปกรีดยางมา
<laughs> ว่าจะไปแล้ว พอดีว่าจะไปแล้วพี่
<laughs> อ๋อจ้า
จะ
ยังโชคดียังเห็นอยู่
อ๋อเนาะเมื่อกี้
ขายหวยไม่ได้วันนี้เครียด รู้สึกเครียด เครียดเลย
โอ้แอดช่วยอุดหนุนแล้วสามใบแอดมิวกี่ใบอ่ะ
สี่ค่ะ
<laughs> หวยมันเยอะ
สี่ใบ
จ้า
หวยมันเยอะพอดี
อ๋อจ้า
สี่ใบ
มันเยอะก็เลยมา
เอามาสี่ใบแล้ว
อ๋อค่ะ
จะไปตามทวงหนี้ด้วยแหละ หนี้มันมีเยอะ
ถ้า
อ๋อ
เนี่ยก็เลย
กับลูกค้าเนาะ
เออ
ลูกค้าประจำเนาะ
ถ้าลุงหาให้ได้หมด
ก็เลย
อ๋อ
ก็คงได้หลายใบแต่ลุงหาไม่ให้ไม่ได้
อ๋อจ้า
ครับผม
ก็เลยได้แค่นั้นเอง
ก็สูตรก็ได้มาแล้วเนาะลุงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขสูตรคำนวณจากอาจารย์ลุงหมายนะคะ
จ้า
ท่านผู้ชมคะก็งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มเต็มสี่ห้านะคะ
ครับ
สี่ห้าเก้าเดียว
ก็จะมีตัวไหนบ้างคะลุง มีสี่หนึ่งเก้าหกแล้วก็
นี่ก็หกตัวนี้ไม่ไม่ไม่ต้องนะครับ
เอา
เอาแค่แค่นี้
อ๋อเอาแต่
ถ้ามันไม่มีเก้ามันจะมีหก
เออก็
ครับ
อ๋อเพราะ
เขาเรียก
นั่นแหละเขาเขา
หกกับ
ตัวเดียวกัน
ให้ดู
เก้าตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกัน
ใช่
เพราะว่าเพราะเจ็ดเจ็ดมันจะแทรกซ้อนมาถ้าไม่มีหนึ่งมันจะมีเจ็ด
อ๋อ
เออ
เขาเลยจับเจ็ดให้นี่จับเจ็ดให้เจ็ดหกครับ
จับเจ็ดให้ด้วย
จ้ะ
จับเจ็ด
วันงวดนี้ถูกแน่ๆ
เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง
อ๋องวดนี้ถูกแน่ๆเนาะลุงเนาะ
คิดว่าถูกแน่ ถูกเหมือนงวดที่แล้วก็
ค่ะ
เออ
ถูกนะ
อ๋อจ้ะ
เออ เพราะสิที่ที่วงกลมมาไว้นี่วงกลมมาไว้นี่ครับไม่
เน้นให้
คือ
ที่ที่ชอบนะ
ตัวที่เน้นตัวที่ชอบเนาะ
ตัวไหนนี่ตัวไหนที่
อ๋อ
นี่สี่เก้าสามเนี่ยผีน้อย
นี่นะคะท่านผู้ชมคะก็
สี่เก้าสามลุงหมาย
ตัวไหนครับ
ตัวเลขสูตรจะมี
สี่สอง
สี่หนึ่ง
อันนี้สี่หนึ่ง
โอ้ย
เก้า
ไหนล่ะสี่สองหายไปแล้ว
อ่า
เขาเอาไปหมดแล้ว
สี่หนึ่งเก้าแล้วก็สองศูนย์แล้วก็
<laughs> โอ้จับนี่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 จับผิด
เออสี่สี่สองอ่ะ
ห้านะคะ
มีสองศูนย์ไหม
อ๋อลุงก็กำลังขายลอตเตอรี่นะคะท่าน
สี่สองครับ
สองศูนย์มีไหม
ผู้ชม
ครับเหลือใบเดียว
อ๋อ
หึมีสองศูนย์ไหม
จ้ะ
สองศูนย์มี
ไหน
อ๋อลูกลูกค้าหาสองศูนย์โอ้นี่สองศูนย์
นี่ไง นี่ไง ทิศ
สองศูนย์
สามสองศูนย์
ร้อยเดียวครับ
อ๋อ
ครับขอบคุณ
สองศูนย์ก็มีหลายใบ
นี่นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะก็ลุงหมายก็จับคู่ให้แล้วนะคะมี
อ่า ครับ
เก้าสี่สี่เก้าแล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหกหกเจ็ดเก้าห้าห้าเก้านะคะแล้วก็ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
สองล้าน
เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วก็สี่สองสองสี่นะคะ
ดูดูนะครับดูงวดนี้ดูดูมันจะเยอะดูดูเหมือนจะเยอะ
อ๋อ งวดนี้จับให้กี่หางอ่ะ
ครับเขาจับให้ห้าหางครับห้าหาง
หก ห้าหาง
เอาเนาะ
ครับห้าหาง
อ๋อ
พอดีเขาจับให้ห้าหาง
ค่ะ
ทีนี้นี่เลยก็เลยจับตัวสำรองให้ไว้สองหางสองสอง
กันให้อีก
ตัวกัน
สองหางตัวกันไว้ครับ
ตัว
ตัว
แต่ผมชอบตัวกันนะเนี่ยตัวที่วงกลมไว้คือตัวชอบ
กัน อ๋อตัว
ตัวที่
ครับ
ที่ชอบ
ชอบ
ครับ
คือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่เนาะ
เจ็ดสี่
ครับ
ลุงเนาะอ๋อ
เจ็ดสี่
จ้ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ชอบทางนู้นก็
จับคู่เอาใหม่เนาะ
เคลียร์ฝั่งนี้ก็ได้ อย่างหนึ่งอย่างสี่หนึ่งอย่างหนึ่งสี่อะไรอย่างนี้มัน
จ้ะ
จับจับเอา
ก็ ได้
อ๋อ
เองนะ
ครับต้องดูให้ละเอียด
จ้ะ
โอ้มันก็จับเอาเองแล้วตัวที่เราชอบ
ครับ แต่ว่างวดนี้
ใช่
ผมคิดว่าเข้าแน่ๆ
ตัวที่เรา
เข้าอีกเนาะลุงเนาะ
ครับเข้าแน่ๆผมดูแล้วว่าดูดูตามลักษณะแล้วเข้า
อ๋อ อ๋อ งวดงวดนี้คุณลุงก็มั่นใจอีกว่าตัวเลขสูตรจะเข้าอีกเนาะ
ครับ มั่นใจครับมั่นใจ เข้า
แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเนาะลุงเนาะ
ครับให้ให้ดูเอา
จ้ะ
ครับเพราะฝากท่านผู้ชมให้ดูเอานะครับ เพราะว่างวดนี้นะผมเล็งแล้วว่าเลขมัน มันไม่หนีเจ็ดเขาวิ่งวิ่งเจ็ดนะงวดที่แล้วให้วิ่งเก้าถูกไหมเก้าเก้าถูกเนาะ
อ๋อ วิ่ง
ถูกเก้าถูก
เออมัน
เก้าเจ็ดสองเก้า
ใช่ใช่
เออใช่ใช่
สองเจ็ด
เก้าถูก
ให้วิ่งเก้า
มันออกอ๋อ
งวดที่แล้ว
นี่นะคะท่านผู้
งวดนี้ให้วิ่งเจ็ด
ครับวิ่งเจ็ด
ชมนี่ก็คือตัวเลขสูตร
อ๋อเอฟซีท่าน
วิ่งเจ็ดไม่ผิดหรอก
คำนวณของลุง
ใดชอบ
วิ่งเจ็ด
หมายนะคะ
วิ่งเนาะก็วิ่งเจ็ดได้เลยนะ
ครับ
ก็
คะ
ใครชอบวิ่งวิ่งเจ็ด
ตัวที่อยู่ในตารางก็มีสี่หนึ่ง
จ้ะ
ครับ
เก้า
เพราะว่าลุงก็มั่นใจเนาะ
สองศูนย์ห้านะคะ
มั่นใจมากงวดนี้
ตัวที่วงกลมไว้ให้ก็คือเก้า
ค่ะ
ครับงวด
อ๋อ
สี่สองหนึ่งเจ็ดหก
นี้ก็ขอวิงวอนให้หลวงปู่นะครับ ช่วยลูกหลานด้วยเด้อมาทำตรงนี้หลวงปู่ช่วยทุกเที่ยวเลย
เก้าห้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสี่สี่
จ้าเนาะ
<laughs>
สองนะ
สิ่ง
ค่ะ
คะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในแถวนี้ก็ ของหลวงปู่ก็ให้ดลบันดาลให้ลูก ได้ ได้เลขคำนวณมาก็ให้เข้า
เขาให้เข้าอีกเนาะลุงเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืมอย่าให้ผิดให้ ครับ ให้วันนี้ให้ทั้งบนทั้งล่างเลยน่าจะบนทั้งล่างเนี่ย
จ้า จ้า
บนอะไร
เอฟ ซีรอคอยเยอะมากค่ะลุงถาม
เออ
รอ
โอ้ถาม
ทุกวันค่ะ
ถามเขาก็โทรหาเยอะเหมือนกัน
ถามทุกวัน เดี๋ยวหาซื้อ
เออ
ครับ
ไม่ทันเขาว่า
<laughs>
เดี๋ยวหาซื้อไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดก่อน
มีมีมีหลายคนอยู่นะที่ผมไปแถวปราสาทภูมิโปนก็ว่าติดตามจาก ละออง channel เขาบอกว่าใช่ลุงสมหมายไหมนี่เขาบอกว่าเขามาขอถ่ายเอาลูก
อ๋อ โอ้เห็นไหมลุงกลายเป็นคนดังแล้ว
เลขเนี่ย เขาถ่ายเอาเลขนี้
จ้ะ
ทีนี้
ครับนี่แหละตัวเป็นๆนี่แหละบอกเขา
ทีนี้ขายดิบขายดีแหละลุงเพราะว่าลูกค้า
เออ
<laughs> เออเขาเริ่ม
รู้จักเยอะ
เอฟซีรู้จักเยอะเนาะ
รู้จักแล้วครับ
เดี๋ยว
ทีนี้ก็
เออ
ไปทางไหนก็ขายดีขายดีลุงไม่ต้อง
จะ จะ
เออ
เครียด
ไม่ต้องเครียดเนาะ
เออ F เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเครียดนะมาไม่ได้ถ่ายคือ เอฟ ซี
เออ
แอดวันนี้ไม่ได้ถ่าย
อ้าวแอดไม่นี่ไม่
เอาไม่ได้ถ่ายบ่เมื่อกี้
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ทัน
ผมจะไปก่อนให้ไปถ่ายนู่นนานผมก็นั่งรอนานผมก็เลยจะไปแล้วเครียด
อ๋อ อ๋อ เอาแกกลับแล้วบอก
อ๋อ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะเป็นวันหลังแหละเพราะว่า
จ้ะ อ๋อเนาะจ้ะ
ก็จะ ให้แกเหมือนเดิมนั่นแหละ
ก็แบ่งปันทุกคนเนาะลุงเนาะ
ครับแบ่งปันทุกคนไม่อันนี้หรอกเพราะว่าผม
จ้ะ ไม่ห่วงเนาะ
ผมทำเวลาของผมด้วยเพราะว่าผมต้องไป
อ๋อเมื่อกี้เกือบเกือบจะไม่ได้เจอเนาะเพราะว่า
ต้องไปขาย
เกือบแล้ว
สวนทางกัน
สวนทางกัน
แอดก็เรียกลุงมาคืนเนาะ
เออก็ก็ก็เกรงใจก็เออกลับมาคืน
เรียกลุงมาคืนเลย
ถ้าลุงไม่ถ้าลุงไม่กลับ
ก็ติดหวยไว้ด้วยแหละหวยก็ติดไว้เลย
ใช่คนละสามใบสี่ใบเนาะ
เออก็เลย
จ้ะ
ถ้าลุงไม่กลับมาก็ไม่ได้ตังค์นะ
เอาหวยมาส่ง
<laughs>
แอดก็ยังไม่โอนให้นะ
<laughs> ครับก็ดีเลยนะครับที่
อ๋อจ้ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ของละอองกับ มิว channel
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกจะ แฟนคลับเยอะอยู่นะ
จ้ะก็
<laughs> แฟนคลับเยอะอยู่
<laughs> ค่ะ
วันนี้ถูกอีก
ถูกอีกตัวไหนคะคุณลุงชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
เชื่อ <laughs> ผมผมจะเป็นตัวชอบที่ผมจะชอบนะผมชอบหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ชอบหนึ่งสี่
กับเจ็ดสี่
หนึ่งสี่
ที่
เจ็ด
กับเจ็ด
ผมชอบแน่ๆ
สี่
สี่เนาะ
นะหนึ่งสี่แต่เขาไม่ได้จับหรอกเพราะว่าผมชอบหนึ่งสี่
อ๋อ อ๋อจ้ะ
ผมไปไปเมื่อเช้าไปเซียมซีไปจับเอา
อ๋อ
ธูปมาสิบสี่ดอก
อ๋อ
พอไปสั่นเซียมซีได้เลขสิบสี่อีก
อ๋อ อ๋อสงสัยหลวงปู่จะให้
โอ้
<laughs> สงสัยหลวงปู่จะให้วันเมื่อเช้านี่ไปกราบหลวงปู่
ตัวนี้เนาะ หนึ่งสี่อ๋อหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะลุง
ห้าสี่หนึ่ง
จ้ะ
หนึ่งสี่แต่เขาไม่ได้จับในในวงนี้แหละเขา
ใช่
ในในในตาราง
ว่าผมชอบตัวนี้
ในสูตรนี้ไม่ได้จับเนาะลุงเนาะ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว
นั่นแหละก็เล็งๆเอาดูพิจารณาเอานะครับเพราะว่า
แอดจะให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะคะ
แต่ตัวผมชอบมันไม่ค่อยออกหรอก ตัวที่แล้วเนี่ยผมชอบไม่ออกออกออกสี่ห้าเฉยเลย
ก็ ใช่เนาะ ชอบไม่ออก ออกตัวกันตัวตัวไหนที่เราไม่ชอบ
เออออกตัวกันงวดที่แล้วครับ
จะออกตัวนั้นเนาะ
ครับ
แล้วตัวไหนที่ลุงไม่ชอบคะ
แล้วลุงก็ลุงก็ชอบตัวนี้กันสิ
<laughs> ตัว ตัวนี้แหละไม่ชอบนี่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ชอบนี่นี่ไม่ตัวตัวไม่ชอบ
อ๋อลุง ลุงไม่ชอบสองหนึ่งเนาะ
ครับ
เออ
หนึ่ง
เนี่ยผมไอตัวที่สามตัวเนี่ยผมชอบ
เออตัว
อ๋อ
อืมกับหนึ่งสี่เนี่ยผมชอบเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้จับคู่เท่านั้น
สามตัวนั้นชอบ ไม่ได้จับคู่ให้
ใช่
ครับให้จับเอาเองให้
จ้ะ นี่นะ
จับเอา
ดูเอา
คะท่านผู้
เอง
ตามนี่แหละ
ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขสูตรคำนวณแม่นๆจากลุงหมายนะคะก็วันนี้ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็รีบจัดได้เลยนะคะเพราะว่าแอดก็มาตามตัวเด็ดๆจากลุงหมายไปฝากกับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะคะ ส่วนท่านผู้ชมจะ เลือกพิจารณาตัวไหนก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมนะคะแอดก็ตามให้แล้วนะคะ
อุ้ยเป็นไง
หรือไม่เราก็จับคู่เอาใหม่ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะก็จะมีหกตัวนะคะในสามเหลี่ยมเนาะลุงเนาะ
ครับ
มีหกตัวนะคะ เราชอบตัวไหนก็จัดตามใจเราชอบนะคะ ท่านผู้ชม ก็ในแต่ละคลิปใน
ก็ ก็ดูแล้วก็เผื่อใจไว้บ้างเด้อ
อ๋อแอดเชื่อว่าน่าจะเข้าอีกค่ะลุงเพราะว่าเพราะว่างวดนี้แอดก็ส่วนมากซื้อห้าเก้าเยอะค่ะ
นี่ชอบห้าเก้า
เก้าห้าเก้าห้าไม่ได้เอาเอาห้าเก้าค่ะ
เออ
จ้ะเนาะ
นี่มันมีเก้าห้า
ก็จะมีชนกับของลุงด้วยเนาะ
ครับ
จ้ะ
อ่ะให้ห้าเก้า
ก็อยากให้โชคดีเหมือนกันแหละอ่ะ
จ้ะ
อยากให้โชคดีทุกคนนะลุงเนาะ
หลวงปู่เอ้ยช่วยลูกเด้อชั่วโมงนี้
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดู
ชั่วโมงนี้
วิงวอนแต่หลวงปู่แหละ
นะคะสำหรับตัวเลขสูตรคำนวณนะคะ
ลุงทัศน์แกบอกว่า ลุงหมายถ้ามาทำตรงนี้เข้าทุกงวดเลยก็บอก
โอ้เนาะจริงๆด้วยเนาะลุงเนาะ
ว่าหลวงปู่ช่วย
อ๋อค่ะ
ช่วยเลขเข้าทุกงวดเนาะ
หลวงปู่ช่วย
จ้ะ
เนี่ยดูช่วงเที่ยวที่แล้วไม่ต้องกลับเลยสี่ห้าเต็มๆเนาะ
สี่ห้าเนาะ
ไม่กลับเลยงวดที่แล้วตรงๆเลย
แต่
ครับตรง
แต่แอดไม่ได้ซื้อก็เลยไม่โชคดี
แอดได้สามใบค่ะลุง
ผมเลือกซื้อเป็นตัว ผมไม่ได้ซื้อครับผมเลือกซื้อเป็นตัวถ้าผมไม่ได้ซื้อหมด
ใช่เหมือนกันค่ะ ไม่ไม่ได้ซื้อ
ถูกถูกของลุงละมั่งลุงที่โทรมาสั่งลุงไว้ให้วันนั้น
ไหน
สั่งตัวไหน
สี่ห้า
อ๋อ
อ๋อเขาได้กับลุงนั่นแหละ
โอ้ได้
สามใบ
เขาได้สามใบเนี่ย
โอ้ยน่าจะให้ทิปเนาะ
เออใช่ลุง <laughs> โทรมาสั่งได้สามใบ
โอ
ได้สามใบ
แอดมิวอ๋อ
ก็อุดหนุนลุงแล้วไงคะ
้ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ลุงหมายให้โชคเขาบอกเรียก
จ้า
อุดอุด
ลุงหมายให้นะโชค
อุดหนุนลุงไป
ค่ะให้
เออดีแล้วดีแล้วก็พูดไปงั้นแหละ
แล้ว ถ้าลุงได้ หาเยอะๆก็ได้เยอะๆอีก
อยากให้ได้เยอะๆเลย
จ้า
จ้ะ
วันนี้ให้ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
ให้ลุงไม้อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้แฟนคลับของนุช
อ้าว
Channel มิว Channel ทั้งสอง
ละออง Channel ค่ะลุง
เออละออง Channel
ผิดผิดช่องแล้วค่ะ
ผิดช่อง
<laughs> ผิดช่องค่ะ
เออละออง Channel ขอโทษขอโทษติดปาก
จ้า ค่ะ จ้า
ก็มิว Channel ก็
ค่ะ
ค่ะ
ให้แฟนคลับทั้งหลายที่ที่ถูกงวดที่แล้วก็งวดนี้ก็ดันดันหน่อยเอาเยอะๆ
ขอบคุณค่ะ
เออมั่นใจเนาะว่าจะเข้าอีกอ๋อจ้า
หน่อย ครับมั่นใจงวดนี้มั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะงวดนี้
โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ว่างวดนี้หลวง
จ้า
สูตรคำนวณ
ปู่คงจะให้
ได้
ถูกอีกแน่นอนครับ
เออ
อ๋อจ้า
สุดท้ายนี้ก็ขอวิงวอนให้หลวงปู่ช่วยลูกหลานและช่วยละอองและช่วยมิว Channel ให้
จ้ะ ขอบคุณค่
และ เอ
กด
ะ
ฟซี ด้วยค่ะ
ครับเอฟ ซี ให้กดไลค์กดแชร์ให้แกด้วย
จ้า
เพราะว่าเลขเข้ามาหลายงวดแล้ว
ค่ะ
เข้าทุกงวดเลย
อ๋อจ้า
ผมอยากให้ละอองไอ
ค่ะ จ้านั่นแหละ
เทียบ
ของ
เทียบไอไอไอมีหลายๆงวดมาเทียบ
อ๋อ
อ๋
กันสรุปให้
เอามาเทียบกันสรุปให้
อ
ให้ดูหน่อยเด้อ
ก็ดู
จ้าแอดจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าค่อยสรุปก็ได้
แอดจะ
เอางวดที่ผ่านๆมา
สรุปวันสุดท้ายค่ะ
ครับสรุปสรุปแล้วมามันมันถูกงวดไหนมั่งไงนะมั่ง
เออ
อ๋อจ้า
มันมันจะรู้ว่าเราถูกเยอะไหม
ค่ะ
เอางวดที่ผ่านมาว่าเราเข้ากี่งวดกี่งวดเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับก็อยากให้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
ก็เกือบ
คืออยากให้แฟนคลับเขารู้ว่า
ก็เข้าเกือบทุกงวดนะคะ
อ๋อจ้า
นี่ มันเข้าจริง ๆ มันพิสูจน์ได้แล้วเพราะว่ามันหลายงวด
เข้าจริงๆค่ะเนาะ เข้าก็บอกว่าเข้าไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าเนาะลุงเนาะ
เข้า ครับ มันผิดอยู่งวดหนึ่งเนาะ
จ้าจ้าจ้าโอ
ใช่
ครับ
เคจ้าแล้วก็มามาถูกอีก
นั่นแหละ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสำหรับแฟนคลับของละอองกับมิว Channel
ค่ะ
ก็ขอให้โชค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมลุงหมายนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลุงอาย